Where are you now?
ครับผมสวัสดีครับครัวจงัญนะวันนี้มาจงัญเกี่ยวกับข้าวเม่า ข้าวเม่าหน้านี้เป็นหน้าของช่วงเกี่ยวข้าวแล้วก็เลยได้ข้าวเม่ามาเลยมาหาพี่ๆเพื่อนๆกันเลย พี่พอเป็นไหมข้าวเม่าเป็นจัดให้อะไรมาเอามาก็โอเคครับ ใช้พี่แก อะไรนะอะไรนะ ปอกมะพร้าว
ปอกมะพร้าวแล้วก็ขูด
แล้วก็มาขูดแล้วหลอกล่อแกก่อน <laughs> หลอกล่อแกก่อนก็นี่ไง
ข้าวเม่าเอามาจากไหนนะ
นี่ เอามาจากสุรินทร์ครับผม
นี่จากสุรินทร์นะครับ ว้าว
ว้าว โอเคนี่เป็นข้าวเม่าแล้วก็เดี๋ยว ความอร่อยอย่างนั้นอะไรยังไงผมไม่ทำเองวันนี้ให้พี่เขาลงมือให้เดี๋ยวผมจะเป็นลูกมือเนาะช่วย แล้วแต่เขาจะสั่งก็คือน้องรับคำสั่งครับวันนี้เป็นลูกน้องแล้วกัน <laughs> ก็เดี๋ยวความมันความอร่อยยังไงแบบง่ายๆบ้านๆเรา ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม
ขยำยังไง ใส่เลยนะ ว่าไข่ขยำ
นี่ครับข้าวเม่า โอ้ทีนี้นะ ว้าว
ไข่ขี้เกียจ
ฮะไข่ขี้เกียจโมเมน ว้าว
แม่นมันเนาะจะกินได้บ่เนาะ
อันนี้คือคลุกกับมะพร้าว
ชิม
เอารสดีไหม
สุดยอดเลย
ยัง
หัวหน้าใส่ยังต่อครับ
เอาสูตรพี่เอาสูตรผม โอเคเราตั้งนานนะโอเคพี่อันนั้นโรยน้ำตาลนี่แหละหน่อยๆก่อนชิมก่อน
พอยัง
โอ้
พี่ก็คลุกกันชิมกันวะ
สัก2 เม็ดพอทั้งนั้น
อู้หวานกันไปเปล่าเนี่ย
โอเค
เนี่ยเป็นหวานเนี่ยดูตะกล้อง
มันจะกินได้บ่ล่ะยาย
นี่อันนี้ห่อมาฝากพี่นะนี่จะห่อมานี่
ฮะ มันจะกินได้บ่เลย
เออ
ของเสียไหมนี่
ไม่มีดอก ผ่านออยมาแล้ว นี่ผมผ่าน ผ่านนี่มาแล้วครับผ่านโรงพยาบาลทั้งอนามัยผมผ่านมาหมด
ผ่านมาหมดเลย
นี่พี่โรยเกลือยัง
โรยแล้วโรยแล้ว
หมดแล้ว
ไม่นึกว่าเหงื่อพี่ไหลลงใส่
บ่เป็นหยังเข้มคือกัน
อบอ้าวเนาะ เจอฝนตกนะอบอ้าวเลย
นี่นะ เอาซิมไป ซิมมือ
ช้อนละ
นี่ดีสอนนะ
โอ้โหปลาขีกพอดีพี่เอ้ย หัวเราะทำไมปลาขีก
มึงไปจีหรอ
อ๋อไม่ก็ปลาขีกมันไม่อร่อยไง
แล้วเนี่ยก็แปะเอาไว้เกียร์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 ไงเกียร์เกียร์
ไปอะไรพัตเตอร์บอก
เกียร์เกียร์เกียร์ไว้
เฮ้ย เค็มพอดีเลย
เอาอะไรอีก
ใส่น้ำตาลนิดนึง
พอยัง
ฮะอ๋อ
ยังไม่ทันใส่
โอ้ทำไมผมบอดสีเนาะพอแล้วเกิน
คุกอีกคุกอีก
คลุกให้มันทั่วนะครับ อย่าเอาแต่ตั้งๆนะมันหวานตั้งๆข้างล่างเข้มครับ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็คือคลุก
เข มรงงไง
คลุก คลุกให้มันคลุก
คลุกคลุกใช่ไหม คลุก
คนให้มันเข้ากัน เอา
เดี๋ยวอันนี้สูตรนี้จะเอากล้วยด้วยใช่ไหม
ก็คือกล้วยลงย้ำย้ำย้ำเลย
บอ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 มาดอก
ถ้างั้นก็
ย่านย่าน
เอาตัวนี้ เทใส่กล้วยเห็นไหมแล้วนั่นก็ตักกินแล้ว
อ๋อแล้วแต่ใช่ไหม
คำละคำแบ่งนะ
อืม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 
เห็นไหม
กินเป็นคำก็ได้ใช่ไหม เดี๋ยวรอเขาลูกนะ อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้หรอ
พยายามงั้นนะบอกพี่
แต่ส่วนมากค่ะแต่ปลากลางเห็ด เขาสิอันนี้ใช่ไหม
ตัดแปลเป็นคำแยกนี่บอก
บ่แยกก็คือตักตัวนี้
มา
เกาก่อนแล้วก็เอากล้วยไว้ข้างบนใช่ไหมตอนนั้นเขาตักกินเขาก็
อ๋อ
แล้วก็ค้ำแล้วค้ำใช่ไหมแบ่งเนี่ย
โอเคผมรู้แล้วงั้นเดี๋ยวผมรู้สูตรแล้วพี่บอกงั้นผมรู้แล้ว
มันตอนนี้พวกกินเขาก็จะอันนี้เองเขา
อืม
จะได้อันนี้พอดีเลย
ต้องมีพวกประจมอะไรไหมพวกพริก
ดีดีดี
ดี
ยำครับยำตอนนั้นยำครับ
นี่ใช่ไหม อ๋อ
เวลาเนี่ยเขาตักเข้ากับดิบ คำไว้คำมันนะ
อ๋อคืออย่างนี้เนาะแบ่งปุ๊บ
เหมือนไอติมกล้วยนะครับ
อ๋อไอติมกล้วยใช่
แล้วก็อย่างนี้ ไหนเอาพี่ลองก่อน
ฝีมือไปว่าเข้มหน่อย
มุกใช่ไหมเป็นมุกใช่ไหมอ๋อ
บอกแล้วให้พี่คลุกดี
ไม่ผมเห็นก้อนเกลือไง
โอ้โหเข้มเลยนี่หรอ
ความกลมกล่อม
แอนมาซิมึงด้วย เข้ม
นะไหนเค็มอะไรนะสมคำล่ำลือไหม
เข้ม
เค็มตรงไหน มาตัดกับกล้วยมาพอดีเลยนี่เอาพี่ใช่ไหมพี่ เอากล้วยไว้ข้างหน้าใช่ไหม
ก็พร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลยพร้อมกันเลยครับพร้อมกันเลย
โอเคครับมา นี่ทางนี้มาจะได้เห็นแสงหน่อย
แสงยังไง
แสงสว่างไงผม
หน้าดำในข้อขาวนะ
เราดำกันทั้งคู่ไง
แต่ตัวนี้ขาวนะครับขาวขาว
ขาวที่คอ
ขาวที่คอขาวที่คอ
โอเคครับวันนี้ครัวจงัญนะก็มาอร่อยกันกับพี่ๆนะพอดีเขาได้สูตร ที่แบบว่าไม่ถึงขั้นว่าเด็ดแต่พอทำได้ในหน้านี้หน้าช่วงที่เป็น
นาเกี่ยวเขา
ช่วงเข้าเกี่ยวข้าวเนาะ ข้าวให้พี่พูดภาษาลาวหน่อยนี่
เขา
หน้าเกี่ยวอะไรหน้าเกี่ยวเขา
นาเกี่ยวเขา
โอ้หน้าตีเขาไหม
ก็ต้นนาที่เขา
เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเป็นแนวของข้าวเม่าเนาะ ก็เป็นการทำกินแบบง่ายๆแถวบ้านเรา บ้านเรานี่ที่ไหนบ้านพี่ที่ไหน พี่บ้านอะไร
ไม่ได้เกษตร
อ๋อ งงจำบ้านตัวเองไม่ได้
จำไม่ได้
เราก็บอกว่าข้าวเม่าแต่อันนี้เป็นข้าวเมา
ก็เมา
ก็เลยจำไม่ได้ ก็โอเคครับความอร่อยความสนุกสนานสไตล์ของ ครัวจงัญนะก็ขอลากับ พี่ ชื่อตัวเองที่อะไร สีเผือกครับผมแม่เกือบลืมเลย โอเคครับผมครัวจงัญนะ ขอลาครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมสับตะไคร้นะครับเอ้ย